วันนี้เราก็จะมาทำข้าวหลาม นี่อุปกรณ์เราก็จะมี บังข้าวหลามที่ตัดไว้แล้วแล้วก็นี่กะทิ น้ำตาล ในกระปุกนี่ก็ เกลือ แล้วก็ ถั่ว นี่เราก็ต้มเรียบร้อยสุกแล้ว นี่ก็ข้าว เหนียวแช่น้ำ ในนี้เราก็จะใส่ น้ำตาลแล้วก็เกลือ เดี๋ยว ใส่น้ำตาล เกลือนิดหน่อย ก็คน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  คนให้น้ำตาลกับเกลือมันละลายเข้ากัน ชิมรสก็มันจะมี เค็มหวานมันเนาะมาชิมก่อน แซ่บแซ่บ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสม อันนี้ ผสมข้าว ข้าวกับ ถั่วรวมกัน เทลงไป อันนี้ก็ถั่วที่เราต้มไว้เนาะลงไปเลย ช้อนยังไง แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันเนาะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะใส่กระบอกนี่กระบอกไม้ไผ่ ที่เราตัดไว้เนาะ นี่ สวยงามมาก อ้าวพอ <laughs> นี่ ทีกอก
ผ่อนอยู่หั่น
ก็บ่ต้องเต็มหลายแม่นบ่แม่ ข้าวที่เราคนกับ บักถั่ว นี่ เรียบร้อยเราบ่ต้องไปกระแทกมันเดี๋ยวมันจะ ทะลุออกมาตอนมันจะสุก
ตำนี่แหละ จะห้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย <laughs> บ้องน้อยเกินวะ บ้องข้าวหลามน้อยแต่แซ่บอย่างเงี้ย น่ากินอยู่
เบิ่งนี่ละเขาอบอยู่
อบในนั้นเหรอ
วงป่ะ
อ้าว
ถอนโค้ง
ใส่แบบโอ่งดินี่ได้แล้วสองกระบอก
เขาเรียกอยู่ว่า
เหลือกันนึ่งกินก็ได้
เข้านอกมันก็น่าจะเรียกได้
เต็มแล้วไหม
บอกยากเลย บอกยากเลย ได้โทรศัพท์ยังบ่อยู่อีก กินบ่ได้กินมานั่งเล่นโทรศัพท์
ถ่าย ได้ละสี่กระบอก
พูดมันก่อนเนี่ย บ่ทึกทาง
นี่แหละวิธีการกรอกลงไปนี่ ค่อยๆกรอกให้มันเต็มกระบอก
ในบักทั่วค่ะในทั่ว หามังไม้ไผ่บ้านมาใส่
นี่เอิ้นไม้ไผ่อย่างแม่
เปาะ
ไม้เปาะ เป็นจังใดก็บ่รู้ดอก <laughs> ไม้เปาะ
ไม้ข้าวหลามไม้เปาะ
เอาทั่วจะเยอะๆ โอเค
เบลแม่บ่กลับบ้านได้เบล
อยู่ไหน
โอ้
เรียบร้อย แต่นี่มาทำให้ดูในห้องน้องอีกมีลายบังอยู่
มันปุมันตั้มเนี่ยเนาะ
เรียบร้อยอะ
อันนั้นเด็กมาแล้วแมงใส่กะทิอะ อะไรเดี๋ยวเข้ามาบอกกาน้อยนะเข้ามายัง
อันนี้ยอดกันนี่ก็ได้ไปแล้ว
มันก็บ่ได้
นี่วิธีใส่น้ำ
เร็วง่ายแล้วเนาะ
ใส่กะทิลงไปที่กะทิที่เราคนปรุงเรียบร้อย ใส่แก้ว ค่อยๆใส่จนให้มันเต็ม
ฉันได้ใส่แล้ว
เอาใส่ไปทีนึงเลย
มันจะตึงไว้เลย
นี่ ใส่เยอะ จนให้มันเต็มอ่ะ นี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่บ้องนี่เลยเดี๋ยวนึ่งกินมื้อเนี่ย นึ่งนะ
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ น้อยพอแล้ว กันไปเอาสดๆอยู่ค่ะไปตัดอยู่ ร้าน บ้านจำ พ้น
เรียบร้อยนี่วิธีการทำ ต่อไปเราก็จะไปเผา
ไปไหมเขา
เขาไม่มาเขาบอกให้เฮ็ดแบบเนี้ย
หมู
นี่ไงฉีดเปลวไฟใช่ไหม
เผาไหม้วิธีการเผาไหม้
พัดลมแล้วถังใส่อะ
โอ้โหแมงป่องมาจากไหนวะ มีคนไฟออกมา
ไอ้แมงสเปรย์โดนกูฉีดจนปักไฟกูน้ำย้อนแล้วแต่ว่า ก็สีสุดท้ายมาติดอีกแล้ว ไอ้ปักสุ่มให้
M W M W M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 
ลาโซเน็กซีดไอ้บอกกินเยอะจีกูก็ฉีด
เยอะมันก็เน่าเลย
ไอ้ปิ้งไก่น้องเลยมัน
พี่เจี๊ยบต้องถ่ายพรีเซนเตอร์ได้ไหมพรีเซนเตอร์เผาอ่ะ
ขี้ดินนี่เยอะปักกูฮะ
จะฉ่ำเกินเหมือนมึงก็ เอาน้ำไปฉีดเยอะ
นอนเลยมน
กูฉีดแล้วกูเขย่าเขาออกลมหมด กูก็ไม่ได้ฉีด
มึงก็ฉีด ฉีดเยอะเลย ฉีดให้มัน
ข้าวอย่างเงี้ย
หัวลมเป่า เออได้
ก็เต้กับห่อลมก่อน
ไปนอนแล้ว
แต่กูจะไปหาไปรี่ไปรี่แล้วกูจะหายไปได้ไง อยู่ดีก็ติดอยู่ดีก็หาย
นอนกินปิ้งไก่แล้ว
ค่อย
ไปดีเลย หลอดไปดีนั่นนะ
เดี๋ยว
เดินทั้งคันเลย
ปิดเลย
ไอ้มีหลอดไปหลอดไปสุกอะ
มอไซค์
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
มันหายไปทั้งคันอ่ะคืนทำงานกลางคืนเนี่ยค่อยมากลับมา ดู
เนาะมันทำไมกลับหัว
เข้าบึงทำพันต้องนอน
สุกแล้ว
กลางคืนมากลางวันเย็นมาทำ
โบ คืออะไรนะ